แล้วสิ่งที่บ่าวตะวันจะได้นะถ้าเรียนในประเทศไทยนะ
อ่าอ่า
นอกเหนือจากความรู้แล้วเนี่ย ลูกบ่าวตะวันนี่จะมี ความนอบน้อมมีสัมมาคารวะ
อืม
อันนี้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่าวตะวัน
บ่าวแจ๊บเนาะวันนี้บ่าวตะวันจะมาถามนะ
ว่า
บ่าวตะวันเองก็อยู่ที่ประเทศไทยไม่ได้นานมากนะ ไม่ได้นานเหมือนเหมือนที่บ่าวแจ๊บอยู่เนาะบ่าวตะวันจะถามบ่าวแจ๊บว่า ถ้าสมมติว่าบ่าวตะวันจะเอาลูกเรียนที่ประเทศไทย บ่าวแจ๊บมีความคิดเห็นอย่างไร แล้วก็บ่าวแจ๊บนี้ มีความรู้สึกยังไงถ้าสมมติว่าบ่าวตะวันจะเอาลูกมาเรียนเรียนที่นี่ นะ
ก็แน่นอนนะบ่าวตะวันก็คือลูกบ่าวตะวันตอนนี้อยู่ประเทศไทยไม่ใช่หรอ
อยู่ที่ประเทศไทย
อยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนบ่าวแจ๊บส่งเสริมอยู่แล้วการที่อ่าจะเอาลูกมาจะเอาลูกเรียนที่ประเทศไทยให้ลูกได้เรียนที่ประเทศไทยไปงั้น
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าก็มีบ่าวยอด ก็ลูกเรียนที่ประเทศไทย
อืม
นะครับ แน่นอนเนาะการที่เราเอาลูกมาเรียนที่ประเทศไทยเพราะว่าบ่าวตะวันก็มีบัตรแรงงานทำงานอยู่แล้วในประเทศไทย
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้ประเทศไทยก็มีนโยบายในการที่จะให้ลูกที่เป็นลูกแรงงานได้มีโอกาสได้เรียนในประเทศไทยศึกษาในประเทศไทย
อ่า อ๋อครับ
นะครับก็ตามคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าพ่อแม่อยู่ที่หมดเลย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ลูกก็ต้องได้เรียนที่นี่นะครับ แต่ว่า การที่บ่าวตะวันจะต้องเอาลูกมาเรียนที่นี่แน่นอนเนาะ
อ่า
สิ่งที่บ่าวตะวันจะได้เลยบ่าวจะมั่นใจนะว่า ในเรื่องของความรู้
อื
องค์ความรู้ต่างๆนะคุณภาพการศึกษาที่ลูกบ่าวตะวันจะได้รับ
ม อ่าอ่า
บอกเลยว่ามันจะเป็นคุณภาพ ที่เปี่ยมล้น
อื
บ่าวตะวันจะเป็นคนที่โชคดีเลยหมายถึงว่าในตอนบ่าวตะวันเรียนถึงชั้นปอะไรมอะไรที่ประเทศลาว
มครับ ปห้าบ่าวตะวันเรียนปห้า
ปห้า โอ้โหทุกคนนั่นหมายความว่า แม้แต่โอกาสของบ่าวตะวันที่อยู่ในลาวเนี่ย ยังมีแค่โอกาสได้เรียนแค่ปห้า
ปห้าใช่
แต่เมื่อไรก็ตาม ที่บ่าวตะวันนี่มาอยู่ในประเทศไทยทำงานในประเทศไทยแล้วให้ลูก ได้โอกาสเรียนที่นี่นะ
อ่าฮะ
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติบ่าวตะวันส่งลูกเรียนนะ
อ่าอ่าอ่า
ถึงมสองมสามอะไรเงี้ย
ครับ
สมมติว่าเราไม่มีกำลังพอนะ
อืม
ไม่มีกำลังพอแล้วลูกบ่าวตะวันได้ความรู้แล้ว
อือฮึ
มีโอกาสที่จะได้ทำงานในที่นี่เลยนะ
อ๋อ
มีโอกาสจะได้ทำงานที่นี่เลยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดบ่าวตะวันเอาไปเรียนที่ลาวสมมตินะ
อ่าสมมุติ
แค่ปห้าหรือมสองมสามอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ทีนี้ต้องกลับเข้ามาเรียนรู้ในประเทศไทย นั่นลูกบ่าวตะวันก็เสียเวลาเลยนะ
เสียใช่ไหม
ใช่คือเราเรียนตรงนี้ให้เรียนตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกบ่าวตะวันจะต้องหวังว่าได้ อ่าอะไรแบบเป็น เขาเรียกอะไรอาชีพที่สูงขึ้นหรือว่า
อาชีพที่สูงขึ้น
อ่าได้เป็นข้าราชการไทยไม่ได้แน่
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
อ่า ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่คนไทย
อ่าอ่า
ไม่ใช่คนไทยเพราะฉะนั้นเราเป็นเป็นคนต่างด้าวเราก็ต้องอ่าสถานะเราก็คือต่างด้าวเนาะ
อ๋อครับ อ่าอ่า
แต่ว่าการเรียน มันจะส่งเสริมให้เขานั้นนะมีความรู้และก็สามารถหางานทำในประเทศไทยได้
อื
ถ้าเกิดว่าน้องเก่งๆนะสมมติว่าเรียนอยู่มสี่มห้าเนี่ย
ม อ่า
หางานทำควบคู่ไปได้นะ
หางานทำที่ไทยได้สบาย
ใช่แล้วก็ส่งตัวเองเรียน มีคนลาวหลายคนที่มาเรียนกศนอยู่ที่ประเทศไทย
อืมอ๋อเรียนกศนได้ด้วย
ใช่ที่ที่แบบว่าบางคนนี่เขาเรียนจบมสามอยู่ที่ประเทศลาวนะ
อ๋อ
แล้วเข้ามาประเทศไทยนี่ก็มาเรียนกศนคือต้องประกอบเอกสารเรียนเริ่มต้นจาก อ่าประถมเลยนะ
อ๋อ
เรียนจากประถมเลยนะไม่ได้เรียนจากอ่าไม่ได้มาแบบมีประกอบเอกสารแบบต่อมสี่มห้าไม่ใช่นะ
เรียนจากประถมเลย อ่าอ่าอ่า
ก็คือเรียนประถมเป็นกศน แล้วการเรียนของเขาเนี่ย ก็เห็นน้องคนหนึ่งที่บาแจ๊บอาจจะไม่เข้าใจละเอียดนะ
อ่าฮะ
พอเขาเรียนจบอ่ากศนรู้สึกว่าจะสองปีนะเห็นน้องคนหนึ่งบอก
อ่า
จบสองปีแล้วเขาก็อาจจะประกอบเอกสารไปต่อในระดับอ่า มัธยมศึกษา
มัธยมศึกษาอ๋อโอเคโอเค
อะไรเงี้ยเนาะเขาก็สามารถทำงานไปด้วยส่งตัวเองเรียนตัวเองเรียนไปด้วยกศนนี่ทำงานไปด้วยส่งตัวเองเรียนไปด้วยได้นะ
อืม อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าในกรณีของลูกของบ่าวตะวันก็คืออาจจะได้เรียนอนุบาลที่นี่เลย
อ่า ใช่ใช่บ่าวตอนที่ว่าจะเอาเรียนอนุบาลที่นี่ที่คิดไว้นะ
ใช่ แต่สิ่งหนึ่งเนาะความผูกพันนี่กับอ่ากับสถานที่กับถิ่นนอนเด็กเนี่ยเห็นอันนี้ไหมน้องอะไรนะที่เล่นฟุตบอลน่ะ
อ่าน้องพยัคฆ์
น้องพายักน้องบิ๊กพายัก
พยัคฆ์
เห็นไหมพ่อแม่เป็นคนลาวก็จริงแต่ว่าความผูกพันในอ่า ในดินแดนในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มากมายเพราะว่า อยู่ที่นี่โตที่นี่อ่ะได้เรียนที่นี่
อ่าอ่าอ่า
กลับประเทศลาวนี่เขาจะไม่ผูกพันแล้วนะ
อ๋อ
เว้นเสียแต่ว่าบ่าวตะวันอ่ะเรียนอ่าช่วงกลับก็เอาไปประเทศลาว
ไปไปเที่ยวไปนี้ได้เที่ยว
ใช่ เขาก็จะผูกพันกับที่นี่แน่นอนแหละเขาก็ต้องหาทุกวิธีทางเพื่อที่จะได้ทำงานในที่ประเทศไทย
อื
นะ
ม
แล้วสิ่งที่บ่าวตะวันจะได้นะถ้าเรียนในประเทศไทยนะ
อ่าอ่า
นอกเหนือจากความรู้แล้วเนี่ย ลูกบ่าวตะวันนี่จะมี ความนอบน้อมมีสัมมาคารวะ
อืม
อันนี้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบ่าวตะวัน ลูกบ่าวตะวันนี่จะแตกต่างจากลูกอ่า คนลาวบ้านเรา
ที่ที่บ้านเราเนาะที่บ้านเรา
ใช่ การเรียนในบ้านเราถามว่ามีไหมการสอนกราบไหว้มี
อ่า
แต่ที่สุดแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติกันแบบทั่วถึงนะ เราปฏิบัติกันแค่ในโรงเรียนกับครูครูอาจารย์
อ๋อ อ่าอ่า
กับพระ กับพ่อแม่แทบไม่มีเลย เอาจริงมีน้อยมากเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ตรงนี้ลูกบ่าวตะวันจะว่าพ่อครับแม่ครับสวัสดีครับ ครูครับพี่ครับเล็กจะอย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วเขาจะอ่อนน้อมถ่อมตน แน่นอนประเทศไทยเนาะมีความอบอ้อมอารีอยู่แล้วในเรื่องเนี้ยเนาะมีความเอื้ออาทร
เรื่องเรื่องการงานสมมติว่าเขาได้เรียนได้อะไรก็หาที่นี่นะ
เขาจะได้เต็มๆเลย
ตามที่บ่าวแจ๊บรู้ก็คิดว่าน่าจะง่ายนะถ้าสมมติเขาเรียน
ใช่มันน่าจะง่ายกับเขาเลยอีกอย่างนะเขาเขาจะ
อืม
เขาจะมีอ่า วิชาติดตัวได้เร็วเพราะว่าความพื้นฐานความรู้เขามีอยู่แล้วสมมตินะต่อให้เขาไปทำร้านอาหารเนี่ย
อืม
เขาก็จดออเดอร์ได้สบายๆแล้วภาษาไทยเขาแตกฉาน
อ่า
ถ้าจบสักมสามไม่ได้จริงๆนะ ภาษาไทยก็สบายๆแล้วแตกฉานแล้ว
สบายเลย
เขียนอะไรก็ได้ไม่มีคำว่าผิดเพี้ยนแล้ว นะครับ
อืม
และก็การพูดการสื่อสาร ก็ไทยแล้วฮะแทบจะไม่เป็นลาวแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็คือมันได้เปรียบกว่าคนลาวทุกคนที่ เรียนจบมสี่มห้ามหกแล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทยอย่างแน่นอน
ทางไทยอื
อ่า
มครับ นะครับก็ คลิปนี้ก็ไอ ถามบ่าวแจ๊บเนาะบ่าวตะวันเองก็ อยู่ไทยก็ไม่นานนะก็เลยต้องถามบ่าวแจ๊บอันนี้ก็จะเป็นความรู้ขอบคุณมากบ่าวแจ๊บ
ก็ในมุมของบ่าวตะวันล่ะบ่าวตะวันคิดว่า
ครับ
จะผลักดันให้ลูกได้เรียนให้ได้ไหมที่ประเทศไทยหรือว่า
บ่าวตะวันอ่าก็หาข้อมูลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทางบ่าวยอดแล้วก็บ่าวแจ๊บยิ่งมาได้ข้อมูลแบบนี้บ่าวตะวันก็ยิ่งแบบ
อืม
ก็คือจะผลักดันเต็มที่จะจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกได้เรียนที่นี่นะ
อ๋อ แน่นอนแหละในมุมของแจ๊บแน่นอนว่าแจ๊บไม่ได้มีประสบการณ์นะบ่าวตะวันใช่อาจจะให้เห็นจากเพื่อน
แน่นอน
และก็สิ่งที่แจ๊บพูดก็คือพยายามสื่อสารในในสิ่งที่คนไทยเขาเป็นในในสิ่งดีๆที่ลูกบ่าวบ่าวตะวันจะได้รับนะแต่ว่า
อ่า อ๋อ
ในเอกสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยบ่าวแจ๊บไม่รู้แน่นอนเพราะว่าแจ๊บเองไม่ยังไม่เคยมีลูก
เนอะ ครับ ครับ
และยังไม่เคยส่งลูกเรียนเห็นแต่ของเพื่อนๆใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่เขาเล่าให้ฟังพูดให้ฟังก็อย่างลูกบ่าวยอดนี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยแต่เขาไม่พูดภาษาไทยไอ้ภาษาลาวเลยนะ
ครับ อืมอืม อืม
เพราะมันไม่สำคัญนะผมจะคิดว่า
ครับ
พูดหรือไม่พูดภาษาลาวนี่สำคัญที่ว่าเขานั้น จะกอบโกยเอาความรู้และสิ่งดีๆจากประเทศไทยได้มากขนาดไหน
อืมโอเคครับบ่าวแจ๊บครับขอบคุณมากบ่าวแจ๊บขอบคุณครับ
นะบอตะวัน ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ